นทัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการผวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองสองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ คอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควาน โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารมเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุ
อุ้ยอุ้ยหน้าตาดีด้วยนะ ว้าว
ต้มเห็ดเจ
อ๋อ
ต้มยำด้วย
เป็นเมนูต้มยำ
นี่เห็ดเข็มทอง
เห็ดนะฮะสูตรเจนะฮะ
บอกเขาว่าอยากกินร้อนๆ
อ๋อครับผมนะฮะ
ใช่แล้วก็ไปสั่งเขา
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะ
แล้วคือเจ้าของร้านเขาใจดีมากเขารู้ด้วยว่าไม่ใส่อะไรบ้าง
ครับ คือถ้าคนที่เขารู้จริงๆนะเขา
อืม ใช่เขารู้เลยว่าอันนี้ไม่ใส่ให้นะ
จะ ไม่ ใส่ไอ้นู่นไม่ใส่นี้นะฮะแต่บางร้านเขาก็ไม่รู้บางทีเขาก็ใส่
ไม่ใส่นี้เลย อืม
อะไรนะน้ำมันหอยก็มีเนาะ
อืม
ที่เราเคยไปเจอน่ะ
ใส่กระเทียมก็มี
นะซึ่งจริงๆแล้วนะสูตรเจจะไม่ใส่นะ FC นะ
โอ้โหถูกใจมากเลยเสือ
ถูกใจแอนนะมีต้มยำแล้วก็
แล้ว มีผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งนะฮะ
อันนี้คือสั่งเขาไม่ใส่กระเทียม
ครับ
นะคะคือใส่เต้าเจี้ยวใส่ธรรมชาติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ซีอิ๊วขาวได้ไหม
อืมได้
อ๋อ
อืม
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยมากเลย
ถูกใจเจ
โอ้โห
ถูกใจคนกินเจนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ทางโน้นก็
คนไทย
นะเมนู นะหมูกระทะนะคุณผู้ชมนะ
อืม อืม หมดนะคะ
สั่งมาทั้งหมด4ชุดเนาะ
อืม โอ้โหแล้วเราก็มีกับข้าวเรามาด้วยนะ ยอดเลย
แล้วก็สั่งอาหารมาเพิ่มอีกต่างหากนะมีปลาทอด
คืนพี เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส อยู่ ของสนสาวเสือเกือควรบนดุลนำ วอนโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า ฟงคา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปว งลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสื่อมเศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเสียน ทัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาพังปเสธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาไทยโย ไหว วางเสียน เวียนมาลา หอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเจอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอ คอมควรโบ